Kamen Rider Odin หรือหุ่นเชิดของคาสกิชิโร่ผู้อยู่เบื้องหลังการต่อสู้ของ สิบสาม ไรเดอร์ผู้ที่สร้างโลกมิเรอร์เวิลด์ขึ้นมาโดยคาสกิชิโร่ทำทุกอย่างก็เพื่อน้องสาวของเขาที่มีชื่อว่าคาสกิยูอิมีอยู่วันหนึ่งในตอนที่คิโดชินจิได้กลายเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวคิมาสักพักคาสกิชิโร่ก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับมาบอกชินจิว่าให้เขาเนี่ยต่อสู้ต่อไปมาสค์ไรเดอร์เนี่ยต้องเหลือรอดเพียงตัวเดียวเท่านั้นถ้าเกิดชินจิอยากมีชีวิตรอดต่อไปแล้วก็เขาต้องต่อสู้ให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายและเมื่อเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเขาก็จะสามารถได้รับสิ่งที่ตัวเองต้องการก็เป็นคำทักทายแรกจากคาสกิชิโร่ถึงคิโดชินจิหลังจากการที่ชินจิได้กลายเป็น Kamen Rider ริวคิและจากนั้นคาสกิชิโร่ก็มีความคิดว่าการต่อสู้ของไรเดอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่องช้าและจะไม่ทันการแผนของเขาเขาจึงได้มาเชิญชวนอาซากุระทาเคชิผู้ที่เป็นนักโทษที่กำลังถูกขังในเรือนจำให้มาเป็นไรเดอร์เพราะคาสกิคิดว่าการเอาอาซากุระมาเป็นไรเดอร์เนี่ยจะสามารถเร่งการต่อสู้ของไรเดอร์ได้และจะทำให้ไรเดอร์เนี่ยฆ่ากันตายไวมากยิ่งขึ้นและจากนั้นคาสกิก็ยื่นตลับการ์ดให้กับอาซากุระทาเคชิและจากนั้นอาซากุระทาเคชิก็ได้เป็นคาเมนไรเดอร์โอจาจากนั้นก็แหกคุกออกมาซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของคาสกิชิโร่เหล่าไรเดอร์ก็ได้ออกมาต่อสู้กันในตอนนั้นยูอิก็เกิดความสงสัยว่าทำไมเนี่ยไรเดอร์ต้องต่อสู้กันด้วยซึ่งคาสกิชิโร่ก็ได้โผล่มาพูดกับยูอิบอกว่าการต่อสู้ของไรเดอร์เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับยูอิยูอิเนี่ยไม่ควรจะมายุ่งและไม่มีใครสามารถหยุดการต่อสู้ของไรเดอร์ได้การต่อสู้ของไรเดอร์ต้องดำเนินต่อไปจนกว่าจะมีผู้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายในตอนนั้นยูอิก็ไม่เห็นด้วยอย่างมากแต่คาสกิชิโร่ก็ไม่ฟังเขาบอกว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้เรื่องของมิเรอร์เวิลด์และไรเดอร์เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับยูอิอะไรทั้งสิ้นจากนั้นเขาก็ได้หายตัวไปนะครับและหลังจากการต่อสู้ตะลุมบอนของเหล่าไรเดอร์เสร็จสิ้นคาสกิชิโร่ก็ได้โผล่มาหาคิทาโอกะหรือว่าคาเมนไรเดอร์โซดาโดยเขาบอกว่าการต่อสู้วันนี้เนี่ยมีมาสค์ไรเดอร์ตายแค่คนเดียวก็คือคาเมนไรเดอร์ไกซึ่งถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยในตอนนี้มีไรเดอร์ตายแค่สองตัวนั่นเองอีกตัวหนึ่งก็คือซิเซอร์ซึ่งคาสกิชิโร่บอกว่ามันยังช้าไปไรเดอร์เนี่ยควรจะฆ่ากันตายให้เร็วกว่านี้และควรจะมีศพเพิ่มมากขึ้นกว่านี้คาสกิชิโร่จึงพยายามยั่วยุโซดาเพราะว่าคิทาโอกะเนี่ยป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายและโซดาเนี่ยเหลือเวลาที่จะใช้ชีวิตอีกไม่นานคาสกิจึงยั่วยุให้โซดาเนี่ยรีบต่อสู้ไวๆนะครับแล้วก็รีบฆ่าไรเดอร์ตัวอื่นให้หมดเพราะว่ากลัวโซดาเนี่ยจะตายก่อนนะครับผมด้วยโรคที่รักษาไม่หายของเขาและตอนนั้นโซดาจึงเข้าใจนะฮะว่าสาเหตุที่คาสกิให้อาซากุระมาเป็นไรเดอร์เนี่ยก็เพราะอยากให้การต่อสู้ของไรเดอร์เนี่ยมันจบไวมากยิ่งขึ้นจากนั้นคิทาโอกะก็ได้บอกว่าเขาก็มีรูปแบบการต่อสู้และวิธีการของเขาเขาก็จะต่อสู้ตามรูปแบบวิธีการต่อสู้ของตัวเองเท่านั้นนะฮะโดยไม่ฟังความของคาสกิชิโร่นั่นเองและจากนั้นคาสกิชิโร่ก็บอกว่า ถ้าเกิดสายไปก็ระวังไม่ทันการเพราะว่าตัวเขาเนี่ยแหละจะตายก่อนเพราะโรคที่รักษาไม่หายจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้หายตัวไปนะครับและต่อมาคาสกิชิโร่ก็ได้โผล่มาหาคิโดะชินจิโดยในตอนนั้นเขาได้บอกว่าชินจิเนี่ยมาเป็นไรเดอร์โดยบังเอิญเขาจึงถามชินจิว่าไม่อยากมีเรื่องเดิมพันในการต่อสู้บ้างหรอเพราะไรเดอร์ตัวอื่นเนี่ยมีเหตุผลในการต่อสู้ทั้งหมดแต่ดูเหมือนชินจิเนี่ยจะยังไม่มีคาสกิชิโร่จึงอยากปลุกใจชินจิเพื่อจะทำให้ชินจิเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้เหมือนคนอื่นๆไม่ต้องมาคิดถึงเรื่องหยุดการต่อสู้แต่ชินจิกลับปฏิเสธแล้วก็ถามคาสกิชิโร่ว่าทำไมต้องเอาเรื่องแบบนี้มาล่อให้ไรเดอร์ตัวอื่นต่อสู้กันด้วยและคาสกิเนี่ยมีเป้าหมายอะไรแต่ว่าคาสกิก็ไม่ได้ตอบนะครับแล้วเขาก็บอกอีกว่าถ้าเกิดชินจิไม่ต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นตัวชินจิเองนะครับผมที่จะตายถ้าอยากอยู่รอดเนี่ยต้องสู้เท่านั้นหลังจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้หายตัวไปและต่อมาเทสึกะก็ได้มาสืบหาความจริงเกี่ยวกับคาสกิชิโร่ที่บ้านที่เขาเคยอาศัยอยู่ตอนเด็กซึ่งในตอนที่เทสึกะมาที่นี่คาสกิชิโร่ก็ได้โผล่มาแล้วก็ถามเทสึกะว่าทำไมเทสึกะไม่ยอมต่อสู้จะหยุดการต่อสู้ไปเพื่ออะไรซึ่งเทสึกะก็ได้ตอบกลับว่าเขาเป็นไรเดอร์เพื่อจะหยุดการต่อสู้เท่านั้นและคาสกิเนี่ยวางแผนอะไรอยู่ทำไมต้องทำให้ไรเดอร์ต่อสู้กันเองด้วยก็เรียกได้ว่าถามเหมือนกับคำถามของชินจิเลยนะครับซึ่งคาสกิชิโร่ก็ไม่ได้ตอบเรื่องนี้และเขาบอกว่าถ้าเกิดเทสึกะไม่สู้เนี่ยไรเดอร์ตัวต่อไปที่จะตายก็คือเทสึกะเองนั่นแหละและจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้มอบการ์ดเซอร์ไวให้กับเทสึกะแล้วก็บอกว่าจงสู้ต่อไปการ์ดใบนี้จะเพิ่มพลังให้เทสึกะมากยิ่งขึ้นและจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้หายตัวไปนะครับและต่อมาคาสกิชิโร่ก็ได้มาหาอาซากุระไทกิชิโดยเขาได้บอกว่ามีไรเดอร์คนนึงอยากให้อาซากุระเนี่ยกำจัดซึ่งไรเดอร์ตัวนั้นก็คือคาเมนไรเดอร์ไลอานั่นเองอาซากุระก็บอกว่าตกลงนะครับขอแค่เป็นไรเดอร์เนี่ยเขาเอาหมดอยู่แล้วและจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้หายตัวไปและต่อมาคาสกิก็ได้มาหาเทสึกะนะครับซึ่งก็มาถามนะผมว่าทำไมไม่ต่อสู้โดยเทสึกะได้ตอบกลับจากนั้นคาสกิจึงพูดเรื่องของเพื่อนเทสึกะที่มีชื่อว่าไซโตยูจิแต่ว่าไซโต้เนี่ยไม่ได้เป็นไรเดอร์นะครับจริงๆอ่ะเขาอยากจะเป็นแต่ว่าเขาได้ตายซะก่อนโดยเทสึกะมีความเชื่อว่าไซโต้เนี่ยไม่อยากจะเป็นไรเดอร์แต่คาสกิได้บอกนะผมว่าไซโต้เนี่ยอยากเป็นไรเดอร์มากๆแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นทำไมเทสึกะที่ได้เป็นเนี่ยไม่ต่อสู้เพื่อไซโต้แต่ว่าเทสึกะกลับไม่เชื่อนะครับแล้วก็บอกว่าสิ่งที่คาสกิพูดเนี่ยมันไม่เป็นความจริงนะครับผมและหลังจากนั้นคาสกิก็ได้หายตัวไปนะฮะซึ่งคำพูดของคาสกิเนี่ยก็ทำให้เทสึกะสับสนกันเลยทีเดียวและจากนั้นเจ้าโอจาก็ได้มาหาเทสึกะเพื่อท้าสู้นั่นเองและต่อมาคาสกิชิโร่ก็ได้หยุดการต่อสู้ของไรเดอร์ไว้ก่อนและจากนั้นเขาก็ได้โผล่มาบอกชินจิกับเลนว่าให้ไปตามหาคาสกิยูอิก่อนที่คาสกิยูอิเนี่ยจะโดนปีศาจของมิโรโวเล่นงานและถ้าเกิดตามหายูอิเจอเมื่อไหร่การต่อสู้ของไรเดอร์ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจากนั้นเขาก็ได้หายตัวไปนะครับและจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้โผล่มาหาน้องสาวของเขาที่ชายหาดริมทะเลแห่งหนึ่งโดยชายหาดนี้เป็นชายหาดที่คาสกิชิโร่และคาสกิยูอิเคยมาเที่ยวด้วยกันกับพ่อแม่ในตอนเด็กซึ่งโผล่มาถึงเนี่ยยูอิก็ได้ถามชิโร่เลยว่าสรุปแล้วการต่อสู้ของไรเดอร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวยูอิหรือเปล่าคาสกิชิโร่เนี่ยกำลังทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับยูอิอยู่ใช่ไหม ซึ่งยูอินะครับผมคิดว่าคาสกิชิโร่เนี่ยต้องปิดบังเรื่องอะไรไว้แน่ๆแต่คาสกิชิโร่กลับปฏิเสธนะครับแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ปิดบังอะไรทั้งนั้นและเรื่องการต่อสู้ของไรเดอร์รวมไปถึงเรื่องมิเรอร์เวิลด์เนี่ยทุกอย่างเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับคาสกิยูอิเลยซึ่งคาสกิชิโร่ก็พูดจนในที่สุดยูอิก็เชื่อนะครับและจากนั้นเรนกับชินจิก็ตามมาเจอตัวยูอิจนได้และจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้บอกเรนกับชินจิว่าอีกสักพักเนี่ยการต่อสู้ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมและจากนั้นตัวเขาก็ได้หายไปนะครับและต่อมานะครับยูอิก็ได้มาหาคาสกิชิโร่ที่บ้านที่เขาเคยอาศัยอยู่ในตอนเด็กซึ่งมาถึงเนี่ยยูอิก็ได้ถามเลยว่าทำไมยังไม่อยู่สักทีนะครับทำไมไรเดอร์เนี่ยต้องมาต่อสู้กันอยู่ได้ยูอิเนี่ยอยากให้พี่ชายของเขานะผมหยุดการต่อสู้ของไรเดอร์สักทีจะได้ไม่มีใครตายไปมากกว่านี้นะครับและสาเหตุที่ยูอิเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าในตอนนั้นนะครับผมอากิยามะเรนเนี่ยได้ต่อสู้อย่างหนักเลยเพื่อแฟนสาวของเขายูอิจึงไม่ชอบนะครับผมที่เรนเนี่ยต้องมาต่อสู้อย่างหนักแล้วก็ต้องมาบาดเจ็บเขาจึงอยากมาขอร้องคาสกิชิโร่นะผมให้หยุดการต่อสู้นี้สักทีแต่คาสกิชิโร่กลับปฏิเสธนะครับพร้อมกับบอกให้ยูอิเนี่ยเลิกยุ่งกับพวกไรเดอร์สักทีและยูอิก็ได้ถามนะผมว่าถ้าเกิดเรนตายจะทำยังไงแต่คาสกิชิโร่กลับตอบกลับว่าไรเดอร์ที่อ่อนแอก็ต้องตายเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะฮะซึ่งนี่จึงทำให้ยูอิเนี่ยไม่พอใจอย่างมากแล้วก็โกรธอย่างหนักเลยยูอิจึงได้ทำลายข้าวของนะครับผมและจากนั้นยูอิก็ไปเอากระดาษหนังสือพิมพ์ที่ปิดบังพวกกระจกนั้นออกให้หมดซึ่งพอกระจกไม่โดนปิดแล้วเนี่ยก็มีปีศาจหลายตัวเลยนะผมที่อยู่ในกระจกที่พร้อมจะออกมาในตอนนั้นคาสกิชิโร่ก็งงอย่างมากเลยนะครับว่าทำไมยูอิถึงโกรธขนาดนี้และจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้บอกนะครับว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือพลังขั้นสุดยอดนะครับผมและไอ้พลังนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เขาเป็นปีศาจหรือเป็นพระเจ้าก็ได้ถ้ายูอิยังเข้ามาขัดขวางอยู่เนี่ยยูอิก็อาจจะต้องตายนะครับซึ่งในตอนนั้นยูอิก็โกรธอย่างมากแล้วก็พูดกลับมาแบบไม่ลังเลเลยว่าเราเนี่ยไม่ใช่พี่น้องกันแล้วนะครับและจากนั้นยูอิก็ได้จากไปซึ่งพอยูอิจากไปเนี่ยคาสกิชิโร่ก็ได้พูดนะครับว่าดีแล้วล่ะที่เป็นแบบนี้ยูอิเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้ความจริงนะครับจากนั้นก็โชว์ตลับการ์ดของ Kamen Rider Odin และต่อมาในตอนที่ไนท์โอจาโซดาและริวคิกำลังต่อสู้กันอยู่เนี่ย Kamen Rider Odin ก็ได้ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกเลยนะครับซึ่งไอ้เจ้าโอดินเนี่ยเป็นหุ่นเชิดของคาสกิชิโร่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนในการต่อสู้ของคาสกิชิโร่เลยก็ว่าได้โดยพอเขาโผล่มาถึงเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าให้จงสู้ต่อไปไรเดอร์คนสุดท้ายที่เหลือรอดเนี่ยจะต้องสู้กับเขานะครับเขาคือคาเมนไรเดอร์หมายเลขสิบสามเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายนั่นแหละแต่พวกไรเดอร์คนอื่นๆที่เหลือนะครับผมก็ได้เข้าโจมตีโอดินแต่ปรากฏว่าการโจมตีของไรเดอร์ทั้งสี่ตัวเนี่ยไม่มีตัวไหนโจมตีโอดินได้เลยนะฮะแล้วก็โดนโอดินเล่นงานไปทั้งหมดเลยนะครับจากนั้นโอดินก็ได้บอกนะครับผมว่ามีบางอย่างเนี่ยต้องแก้ไขกันหน่อยแล้วและจากนั้นเขาก็ได้ใช้การ์ดไทม์เวนเป็นการ์ดที่จะทำให้คนที่โดนเนี่ยต้องกลับไปย้อนอดีตใหม่นะครับเรียกได้ว่ากลับไปเผชิญหน้าอดีตใหม่นั่นแหละและพอการ์ดนี้ทำงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยโอดินก็ได้บอกว่าการต่อสู้เนี่ยยังคงดำเนินไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รีบต่อสู้รีบฆ่ากันตายให้หมดซะและคนสุดท้ายที่เหลือรอดจะต้องมาสู้กับเขาจากนั้นโอดินก็ได้หายตัวไปนะครับและจากนั้นในตอนที่ชินจิเนี่ยกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่นั้นคาสกิชิโร่ก็ได้โผล่มาอีกแล้วนะครับพร้อมกับมายุยุชินจินะครับผมว่าทำไมไม่ต่อสู้ ซึ่งชินจิก็บอกนะครับผมว่าเขาเนี่ยอยากหยุดการต่อสู้เท่านั้น แต่คาซากินะครับผมอยากให้ชินจิต่อสู้ เขาจึงได้ให้การ์ดเซอร์ไวนะครับให้แก่ชินจิ แล้วก็บอกชินจินะครับผมว่าการ์ดเนี้จะเพิ่มพลังให้ชินจิมหาศาลเลย และจากนั้นก่อนจากไปเขาก็ได้บอกด้วยผมว่าจงสู้ซะ และจากนั้นคาซากิชิโร่ก็หายตัวไปนะครับ และต่อมานะครับในตอนที่เรนเนี่ยเพิ่งต่อสู้กับริวคิเสร็จ ในตอนนั้นเขาก็บาดเจ็บหนักอย่างมาก แต่ว่าเรนเนี่ยอยากจะช่วยแฟนสาวไวๆ เพราะตอนนี้แฟนสาวเขาป่วยหนักอยู่นะครับ ซึ่งคาซากิชิโร่ก็ได้โผล่มาพอดีในตอนนั้น เรนจึงได้ท้าคาซากิชิโร่ต่อสู้เลยนะครับ เพราะเขาคิดว่าคาซากิชิโร่เนี่ยเป็นมาสไรเดอร์คนที่ สิบสาม ถ้าเกิดเอาชนะคาซากิชิโร่ได้เนี่ยคำขอของเรนอาจจะเป็นจริงตอนนี้เลยก็ได้นะฮะ ซึ่งตอนแรกคาซากิชิโร่ก็ปฏิเสธ พร้อมกับบอกว่ายังเร็วเกินไปนะครับผมที่จะมาสู้กับเขา แต่เรนเนี่ยไม่ฟังนะฮะ อยากจะต่อสู้กับคาซากิชิโร่ให้ได้ และเมื่อเรนอยากขนาดนั้นนะครับผมคาซากิชิโร่จึงไม่ปฏิเสธนะฮะ เรนจึงรีบแปลงร่างนะครับแล้วมาต่อสู้กับโอดินทันที ซึ่งเรนนะครับผมไม่ออมมือกันเลยทีเดียว มาถึงเขาได้เปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวเลยนะครับแต่ถึงแม้จะเป็นไนท์เซอร์ไวก็สู้โอดินไม่ได้อยู่ดีนะฮะ โอดินเนี่ยใช้แค่มือเปล่านะครับผมก็สามารถเล่นงานไนท์เซอร์ไวได้อย่างดีเลย ไนท์เซอร์ไวเนี่ยไม่สามารถเล่นงานโอดินได้เลยนะครับ โดนโอดินเล่นงานสักฝ่ายเดียวซะมากกว่า แล้วพอโดนเล่นงานไปสักพักเนี่ยไนท์เซอร์ไวจึงได้ใช้ไฟนอลเวนกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าโอดินเนี่ยกลับตอบโต้ด้วยการ์ดซอสเวนใช้ดาบอันเดียวนะผมเล่นงานไนท์เซอร์ไวกลับ และการโดนเล่นงานครั้งนี้นะผมก็ทำให้ไนท์เนี่ยกลับกลายมาเป็นร่างธรรมดาเลยนะฮะ และในท้ายที่สุดบทสรุปเนี่ยโอดินก็กะจะฆ่าไนท์เลยนะครับ ซึ่งในตอนที่กำลังจะโดนโอดินปิดชีพเนี่ยไนท์ได้หยิบหอกของตัวเองนะผมแทงไปที่ร่างของโอดิน ซึ่งในตอนนั้นโอดินก็บาดเจ็บจนต่อสู้ไม่ได้แล้วนะครับ และร่างกายเขาก็กำลังจะหายไป แต่ก่อนที่จะหายไปเนี่ยโอดินได้บอกนะผมว่าจงต่อสู้ต่อไปนะครับ คือมันพูดคำอื่นไม่เป็นแล้วล่ะนะครับ พูดแต่จงสู้ต่อไปจงสู้ต่อไป และจากนั้นร่างกายโอดินก็ได้สลายหายตัวไปนะครับผม และต่อมาคาสกิชิโร่นะครับก็ได้โผล่มาหาอากิยามะเรน โดยมาถึงเนี่ยเขาได้บอกกับเรนว่ามีคนกำลังจ้องเล่นงานคาสกิยูอิอยู่ อยากให้เรนเนี่ยไปกำจัดคนที่จะมาเล่นงานคาสกิยูอิให้หน่อย ซึ่งพอเป็นเรื่องของยูอิเนี่ยเรนก็ดูเหมือนจะเชื่อฟังตามที่คาสกิชิโร่บอกนะครับ จากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้หายตัวไป และต่อมานะครับในตอนที่ยูอิเนี่ยกำลังโดนไซโคโลกหรือว่าสัตว์ของ Alternative เล่นงานเนี่ย ในตอนนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้ส่งมิลเลอร์มอนสเตอร์มาช่วยนะครับ และพอช่วยได้สำเร็จคาสกิชิโร่ก็ปรากฏตัวออกมา ซึ่งพอยูอิได้เจอเนี่ยยูอิก็ถามอีกรอบว่าสรุปแล้วการต่อสู้ของไรเดอร์เนี่ยมันเกี่ยวกับตัวเขาหรือเปล่า อยากให้คาสกิชิโร่เนี่ยช่วยบอกความจริงทั้งหมดให้แก่ยูอิฟังนะครับ แต่คาสกิชิโร่ก็บอกเหมือนเดิม ว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง การต่อสู้ของไรเดอร์รวมไปถึงเรื่องของมิลเลอร์เวิลด์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับไม่เกี่ยวข้องกับยูอิเลย จากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้หายตัวไปทันทีเลยนะครับ และต่อมาคาสกิชิโร่ก็ได้มาเจอกับอาจารย์คากาวะนะครับ โดยมาถึงเนี่ยคาสกิชิโร่ได้บอกว่าให้เลิกขัดขวางเขาสักทีนะฮะ เอาการ์ด Alternative มาให้เขา แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวซะ ซึ่งถ้าเกิดไม่ทำตามที่คาสกิบอกเนี่ย คาสกินะครับผมจะสั่งให้มิลเลอร์มอนสเตอร์ไปฆ่าครอบครัวของอาจารย์คากาวะ ในตอนนั้นอาจารย์คากาวะก็ลังเลอยู่พักหนึ่งนะฮะ จากนั้นโทโจกับอากิยามะเรนก็ได้มาเพื่อที่จะต่อสู้ตัดสินกัน ซึ่งคาสกิก็ได้บอกนะว่าถ้าเกิดไม่อยากให้ลูกเมียตายเนี่ย ส่งการ์ดมาให้เขาเดี๋ยวนี้ แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตแบบปกตินะครับ แต่ว่าในตอนนั้นเหมือนอาจารย์คากาวะจะไม่ฟังนะฮะ เขาก็ได้แปลงร่างเป็น Alternative นะครับ แล้วเข้าไปต่อสู้กับไนท์ซึ่งในตอนนั้นคาสกิชิโร่ก็ตัดสินใจแล้วแน่ๆนะว่าจะฆ่าลูกเมียของอาจารย์คากาวะ แต่ดูเหมือนว่าอาจารย์คากาวะจะไม่สนใจนะครับเพราะเขาเนี่ยเป็นผู้กล้าที่แท้จริงถ้าเกิดเป็นผู้กล้าที่แท้จริงเนี่ยแค่เรื่องแบบนี้ต้องสละได้อยู่แล้วนะครับเพื่อช่วยชีวิตคนหมู่มากนั่นเองซึ่ง Mirror Monster ของคาซากิเนี่ยก็ไปโจมตีครอบครัวอาจารย์คากาวะนะครับแต่ว่าในตอนนั้นนะครับชินจิได้สั่งให้ดาร์คเรดเดอร์เนี่ยมาช่วยไว้นะฮะซึ่งนั่นก็ทำให้ครอบครัวอาจารย์คากาวะเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับและจากนั้นคาซากิชิโร่นะครับผมก็ได้มาหาอาซากุระไทเคชิโดยเขาบอกนะว่ามีคนเนี่ยที่อยากให้อาซากุระเนี่ยไปต่อสู้ด้วยซึ่งคนนั้นก็คือคาเมนไรเดอร์ไทเกอร์นะครับกับอัลเทอร์เนทีฟซีโร่นั่นเองและเขาจะบอกที่อยู่ของสองคนนี้ให้นะฮะซึ่งอาซากุระก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับเพราะขอแค่เป็นไรเดอร์เนี่ยอาซากุระจะฆ่าให้หมดอยู่แล้วนะฮะจากนั้นคาซากิชิโร่ก็ได้หายตัวไปจากนั้นต่อมาในตอนที่คาซึกิยูอิเนี่ยได้เข้ามาอยู่ใน Mirror World เนี่ยในตอนนั้นคาซึกิชิโร่ได้มาบอกว่าให้ยูอิเนี่ยออกไปจากที่นี่นะครับที่นี่เนี่ยไม่ใช่ที่ที่ยูอิจะควรอยู่ให้ยูอิเนี่ยรีบออกไปหาโลกแห่งความเป็นจริงซะแต่ปรากฏว่ายูอิไม่ยอมนะครับและยูอิเนี่ยมีพลังในการสั่ง Mirror Monster ยูอิเลยจะสั่งให้ Mirror Monster พวกนั้นเนี่ยมาเล่นงานคาซึกิชิโร่แต่พลังของคาซึกิชิโร่เนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับจึงทำให้ Mirror Monster เนี่ยมาสู้กันเองและจากนั้นก็พาตัวยูอิออกมาจาก Mirror World นะครับผมและต่อมาในตอนที่มิซึรุซาโนะหรือว่าคาเมนไรเดอร์เอ็มเพลเลอร์เนี่ยจะเลิกเป็นไรเดอร์นะครับเพราะเขาได้รับมรดกจากพ่อคาซึกิชิโร่จึงได้มาเตือนนะครับผมว่าถ้าเกิดเป็นไรเดอร์แล้วเนี่ยจะไม่สามารถเลิกเป็นไรเดอร์ได้นอกจากจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายถ้าเกิดมิซึรุซาโนะไม่ยอมต่อสู้เนี่ยเหล่าสัตว์ที่ทำสัญญากับเขาเนี่ยก็จะมาเล่นงานตัวเขาเองนะฮะซึ่งคำเตือนนี้ก็ทำให้มิซึรุซาโนะเนี่ยเกิดอาการกลัวกันเลยทีเดียวและจากนั้นเขาก็ไม่คิดที่จะเลิกการต่อสู้อีกแล้วนะครับและต่อมาในตอนที่ยูอินะครับผมได้หมดสติกลางถนนและในตอนนั้นมีรถบรรทุกขับมาพอดีซึ่งกำลังจะชนกับยูอิในตอนนั้นก็มีคาเมนไรเดอร์ Odin นะครับได้ปัดรถบรรทุกไปทางอื่นแล้วก็เข้ามาช่วยยูอินะฮะซึ่งคาซากิชิโร่ก็ได้โผล่มาบอกยูอิว่ายูอิเนี่ยไม่ต้องห่วงยูอิจะไม่มีวันหายไปแน่นอนนะครับที่เขามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เพื่อทำให้ยูอิไม่มีทางหายไปและจากนั้นคาซากิชิโร่ก็ได้หายตัวไปนะฮะและจากนั้นคาซากิชิโร่ก็ได้มาบอกความจริงเกี่ยวกับยูอิให้ชินจิฟังนะฮะเขาได้บอกว่ายูอิเนี่ยจะต้องหายไปแน่นอนเขาจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อยูอิและคาซากิก็ได้ถามชินจิกลับว่าชินจิเนี่ยอยากจะทำเพื่อยูอิหรือเปล่าถ้าเกิดอยากจะทำเพื่อยูอิเนี่ยก็จงต่อสู้เพื่อยูอิซะจงเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนะครับแล้วก็ช่วยยูอิให้ได้ซึ่งชินจิก็บอกนะผมว่าเขาก็อยากจะช่วยยูอิแต่เขาก็อยากหยุดการต่อสู้เหมือนกันแต่ว่าในตอนนั้นคาซากิพยายามโน้มน้าวใจนะฮะว่าไม่มีทางอื่นจะช่วยยูอิอีกแล้วมีแต่ต้องสู้เท่านั้นนะครับแล้วก็จงเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้และจากนั้นยูอิก็จะไม่หายไปซึ่งคำพูดนี้ก็ทำเอาชินจิเนี่ยเกิดความลังเลกันเลยทีเดียวจากนั้นชินจิก็ได้ไปท้าสู้กับเรนเลยนะครับและต่อมานะครับคาซากิชิโร่ก็ได้บอกว่าหมดเวลาแล้วนะฮะการต่อสู้ของไรเดอร์เนี่ยควรจะรู้ผลภายในสามวันนี้เท่านั้นเขาจึงได้เรียกรวมพลไรเดอร์ที่เหลือซึ่งคนที่มาเนี่ยก็มีอาซากุระชินจิแล้วก็เรนนะครับโดยเขาบอกว่าอยากให้ทั้งสามคนเนี่ยต่อสู้ตัดสินกันเดี๋ยวนี้เลยซึ่งอาซากุระกับเรนก็ไม่ขัดข้องเขาจะต่อสู้ตอนนี้เลยแต่ว่าในตอนนั้นยูอิได้เข้ามาป่วนนะครับแล้วก็เข้ามาบอกให้คาซากิชิโร่เนี่ยหยุดการต่อสู้นี้สักที ซึ่งถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ยยูอิก็จะฆ่าตัวตายแล้วนะครับจากนั้นการประชุมจึงยกเลิกเลยเพราะว่ายูอิได้เข้ามาป่วนจากนั้นยูอิก็จะทำการโดดตึกนะฮะซึ่งเรนกับชินจิก็รีบเข้ามาห้ามกันเลยทีเดียวแต่ตอนนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้มาห้ามด้วยซึ่งยูอิได้บอกนะว่าถ้าเกิดพี่ชายเขาไม่หยุดการต่อสู้เนี่ยแล้วก็ไม่หยุดทำเพื่อตัวเขานะครับในตอนนี้ยูอิรู้ความจริงแล้วนะครับผมว่าสิ่งที่คาสกิชิโร่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตัวยูอิทั้งหมดคนเดียวเลยแต่ยูอิกลับบอกว่าไม่ต้องการนะครับเขาไม่อยากเห็นใครบาดเจ็บล้มตายไปมากกว่านี้แล้วถ้าเกิดเขาเป็นต้นตอในการต่อสู้เนี่ยเขาก็จะจบชีวิตด้วยตัวเองเลยนะฮะในตอนนั้นคาสกิชิโร่นะผมจึงสั่งให้มิลเลอร์มอนสเตอร์มาลักพาตัวยูอินะครับแล้วก็เอายูอิเนี่ยไปขังในมิลเลอร์เวิลด์จากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้บอกเรนกับชินจิว่าการต่อสู้ยังคงเหมือนเดิมแล้วก็ให้รีบตัดสินกันให้ไวเลยนะฮะเพราะจะถึงวันเกิดยูอิปีที่ยี่สิบแล้วถ้าเกิดยูอิอายุครบยี่สิบเนี่ยร่างกายเขาก็จะหายไปนะครับเพราะแต่เดิมทียูอิคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มาจากมิลเลอร์เวิลด์หลังจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้จากไปและต่อมาชินจิก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คาสกิชิโร่ทำนะฮะเขาจึงมาหาคาสกิชิโร่และจากนั้นบอกว่าให้ส่งตัวยูอิคืนมาซึ่งคาสกิชิโร่ก็ไม่ฟังนะครับแล้วก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับยูอิอีกชินจิจึงไม่ยอมนะครับผมแล้วก็รีบแปลงร่างเป็นริวคิแล้วเข้าไปต่อสู้กับ Kamen Rider Odin ในมิลเลอร์เวิลด์มาถึงริวคิก็ไม่ออมมือเลยนะครับผมรีบเปลี่ยนเป็นร่างเซอร์ไวทันทีส่วนโอดินเนี่ยได้ตอบโต้โดยการใช้การ์ดซอสเวนและจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เข้าปะทะกันซึ่งถึงจะเป็นริวคิเซอร์ไวนะผมก็ไม่สามารถสู้โอดินได้อยู่ดีโอดินนะครับใช้แค่ดาบอันเดียวนะผมก็สามารถเล่นงานริวคิเซอร์ไวได้อย่างสบายเลยนะครับก็เป็นริวคิเซอร์ไวซะมากกว่านะผมที่โดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวจากนั้นริวคิเซอร์ไวนะผมได้โจมตีประสานใส่โอดินนะฮะแต่ว่าโอดินครับกลับตั้งรับด้วยการ์ดการ์ดเวนซึ่งก็สามารถกันท่าชูดเวนของริวคิเซอร์ไวได้อย่างสบายเลยนะครับและในขณะที่ทั้งคู่กำลังต่อสู้กันอยู่ในตอนนั้นนะครับ Kamen Rider ไนท์เซอร์ไวก็ได้โผล่มาช่วยริวคิแล้วก็บอกด้วยครับผมว่าอย่าเข้าใจผิดเขามาเพื่อต่อสู้เท่านั้นจากนั้นทั้งไนท์เซอร์ไวและก็ริวคิเซอร์ไวก็ได้ใช้ไฟนอลเวนใส่โอดินพร้อมกันทั้งคู่นะครับได้ขับมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนะครับผมแล้วก็พุ่งชนใส่โอดินกันเลยทีเดียวแต่ว่าโอดินนะครับกลับหลบได้อย่างสบายเลยจากนั้นโอดินก็เล่นงานทั้งสองคนนะครับทำให้ทั้งสองคนเนี่ยบาดเจ็บหนักกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าบาดเจ็บจนกลับกลายมาเป็นร่างธรรมดาเลยนะฮะและต่อมายูอิก็ได้เกิดอาการคลั่งขึ้นมานะฮะชินจินะผมจึงไปจับตัวโอดินไว้และจากนั้นก็ให้ไนท์เนี่ยใช้ไฟนอลเวนเนี่ยผมซึ่งในที่สุดก็สามารถกำจัด Kamen Rider Odin ได้และจากนั้นทั้งชินจิเลและก็คาสกิชิโร่นะครับก็ได้มาหาคาสกิยูอิซึ่งคาสกิยูอิเนี่ยร่างกายพร้อมจะหายไปทันทีแล้วนะฮะเพราะใกล้จะถึงวันเกิดปีที่ยี่สิบของเขาแล้วคาสกิชิโร่ก็มาบอกนะครับผมว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาจะไม่มีวันทำให้ยูอิหายไปแน่นอนแต่ยูอิกลับบอกว่าไม่ต้องการนะครับเขาเนี่ยพร้อมจะหายไปมากกว่าเพราะไม่อยากให้เกิดการต่อสู้ไม่อยากให้ใครต้องบาดเจ็บล้มตายกันอีกแล้วนะฮะและพอยืนคุยไปสักพักร่างกายของยูอิเนี่ยผมก็ได้สลายหายไปแต่ถึงแม้ยูอิจะหายไปแล้วนะครับคาสกิชิโร่ก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจเขาก็ยังเชื่อนะครับผมว่าจะสามารถช่วยให้ยูอิกลับมาได้คาสกิจึงได้บอกกับเรนนะครับว่าการต่อสู้ยังไม่สิ้นสุดหาไรเดอร์คนสุดท้ายให้ได้และเขาจะเป็นคนสู้กับไรเดอร์คนสุดท้ายเองนะครับจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้จากไป และจากนั้นในตอนที่ชินจิได้ตายลงเนี่ยคาสกิชิโร่ก็ได้มาบอกกับเลนว่าในท้ายที่สุดแล้วก็ต้องสู้นะครับจงมาหาเขาที่บ้านเขาเดี๋ยวนี้และคาสกิเนี่ยจะให้เลนต่อสู้กับโอดินในฐานะไรเดอร์คนสุดท้ายนะฮะซึ่งเลนก็ตกลงนะครับผมและจากนั้นก็มาที่บ้านของคาสกิและพอมาถึงเนี่ยเลนก็ได้ถามนะครับผมว่าจริงๆแล้วโอดินเนี่ยมันเป็นใครกันแน่โดยคาสกิก็ได้บอกว่าโอดินเนี่ยมันไม่ใช่ใครทั้งนั้นนะครับเป็นเหมือนร่างแทนของเขาในการต่อสู้นะครับผมจากนั้นเลนก็ได้รู้นะครับว่าโอดินก็คือหุ่นเชิดของคาสกิชิโร่นั่นเองแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับคาสกิชิโร่ก็ได้บอกนะครับว่าเลนก็ไม่มีทางชนะโอดินได้อยู่ดีจากนั้นเลนก็รีบแปลงร่างเลยนะครับผมแล้วเข้าไปต่อสู้กับโอดินเป็นครั้งสุดท้ายและพอมาถึงแน่นอนเนี่ยผมเลนก็รีบเปลี่ยนไปร่างเซอร์ไวทันทีแต่ว่าโอดินเนี่ยกลับใช้แค่การ์ดซอสเวนอันเดียวนะครับและการต่อสู้แบบนี้ก็อีดอบเดิมนะครับผมถึงจะเป็นไนท์เซอร์ไวก็ไม่สามารถทำอะไรโอดินได้เลยนะฮะคราวนี้เนี่ยโอดินเอาจริงเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้สูญเสียน้องสาวไปแล้วเขาเลยกะจะเอาชีวิตเลนจริงๆนะผมเพื่อจะช่วยชีวิตให้น้องสาวเนี่ยฟื้นขึ้นมาจากนั้นโอดินก็เล่นงานไนท์ซะเละเลยนะครับเรียกได้ว่าไนท์เนี่ยไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลยนะครับผมตกเป็นฝ่ายที่โดนโอดินเล่นงานซะอย่างเดียวและจากนั้นโอดินก็ได้ใช้ Final Ven นะฮะซึ่งในขณะที่กำลังใช้เนี่ยภาพก็ได้ตัดไปเลยและพอตัดกลับมาอีกทีเนี่ยอยู่ดีๆคาสกิชิโร่นะครับเขาก็ได้คิดว่าสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยมันกลับไม่ได้ผลนะฮะเพราะว่ายูอิเนี่ยไม่ได้ต้องการแบบนี้แต่แรกนะครับสิ่งที่เขาทำเนี่ยเหมือนทำไปเพื่อเปล่าประโยชน์อย่างเดียวเพราะแต่เดิมทียูอิไม่ได้ต้องการแบบนี้อยู่แล้วนะครับจากนั้นคาสกิชิโร่ก็เกิดอาการคลั่งขึ้นมาซึ่งพอคาสกิชิโร่เกิดอาการคลั่งเนี่ยอยู่ดีๆร่างกายของโอดินเนี่ยผมก็เริ่มสลายหายไปอย่างช้าๆในตอนนั้นไนท์ก็งงกันเลยทีเดียวแต่ก่อนที่โอดินจะสลายหายไปเนี่ยเขาได้บอกกับคาเมนไรเดอร์ไนท์นะครับว่าไรเดอร์คนสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่ก็คือนายนั่นแหละและจากนั้นร่างกายของโอดินก็ได้สลายหายตัวไปนะครับผมจากนั้นนะครับผมไนท์ก็ได้ขอพรนะครับว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับมิเรอร์เวิลด์เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นขึ้นมาจะไม่มีโลกของมิเรอร์เวิลด์นะครับคนที่เกี่ยวข้องกับมิเรอร์เวิลด์ทั้งหมดเนี่ยจะฟื้นขึ้นมาหมดเลยนะครับผมและคาซากิชิโร่กับคาซากิยูอิเนี่ยก็มีชีวิตกันแค่ตอนเด็กเท่านั้นนะฮะเพราะว่าแต่เดิมทีแล้วที่ทั้งสองคนมีชีวิตอยู่ได้ถึงตอนโตเนี่ยก็เพราะพลังของโลกของมิเรอร์เวิลด์นะครับพอไนท์ขอพรอย่างนั้นคาซากิชิโร่กับคาซากิยูอิก็มีชีวิตอยู่แค่ตอนเด็กเท่านั้นนะครับผมนี่ก็ถือเป็นเรื่องราวของคาซากิชิโร่กับคาซากิยูอินะฮะ ต่อไปเรามาดูข้อมูลต่างๆของ Kamen Rider Odin กันบ้างนะครับส่วนสูงอยู่ที่สองร้อยห้าเซนติเมตรน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมพลังต่อยสามร้อยห้าสิบหน่วยพลังเตะห้าร้อยหน่วยกระโดดได้สูงสุดห้าสิบเมตรความเร็วในการวิ่งสูงสุดหนึ่งร้อยเมตรต่อสี่วินาทีสามารถมองได้ไกลยี่สิบกิโลเมตรและสามารถได้ยินไกลถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรและต่อไปเรามาดูการ์ดต่างๆของ Kamen Rider Odin กันนะครับการ์ดใบแรกซอสเวนเมื่อโอดินใช้การ์ดใบนี้นะครับก็จะได้รับดาบนะครับผมที่มีชื่อว่าโกเซเบอร์เอาไว้ฟาดฟันศัตรูนะฮะซึ่งดาบนี้นะครับเป็นดาบคู่หรือว่าโอดินจะใช้เป็นดาบเดี่ยวก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์เลยนะครับผมและดาบโกเซเบอร์นี้มีค่าแรงโจมตีอยู่ที่ สี่พัน หน่วยการ์ดต่อมาการ์ดเวนเมื่อโอดินใช้การ์ดใบนี้นะครับจะได้รับโล่นะครับผมที่มีชื่อว่าโกชิลและโกชิลนี้เนี่ยผมสามารถกันชุดเวนของริวคิสเซอร์ไวมาแล้วนะครับซึ่งเป็นโล่อย่างดีเลยโดยโกชิลอันนี้มีค่าพลังอยู่ที่ สี่พัน หน่วยการ์ดต่อมา Time Ven เมื่อใช้การ์ด Time Ven นะครับจะสามารถควบคุมในเรื่องของเวลาได้นะฮะแล้วก็จะปั่นป่วนคู่ต่อสู้ในเรื่องของเวลาซึ่งก็เป็นการที่เกรียนมากการ์ดต่อมา Steel Ven เมื่อโอดินใช้การ์ด Steel Ven นะครับจะสามารถขโมยอาวุธของคู่ต่อสู้ได้และการ์ดต่อมา แอดเวนเมื่อโอดินใช้การ์ดแอดเวนนะครับจะเรียกนกโกฟินิกนะครับผมออกมาช่วยกระทืบศัตรูโดยนกโกฟินิกนะครับมีค่าพลังโจมตีอยู่ถึง แปดพัน หน่วยกันเลยทีเดียว และการ์ดใบสุดท้าย Final Ven เมื่อโอดินใช้การ์ด Final Ven นะครับนกโกฟินิกนะครับผมก็จะโผล่มาข้างหลัง จากนั้นตัวโอดินก็จะลอยขึ้นนะครับแล้วก็โจมตีประสานกับโกฟินิกในการพุ่งชนศัตรูทีเดียวเลยนะครับผมซึ่งท่านี้มีชื่อว่า Eternal Chaos มีค่าพลังโจมตีถึง หมื่น กันเลยทีเดียว ก็ไปกันกันบ้างครับผมสำหรับการเดินทางและข้อมูลต่างๆของ Kamen Rider Odin นะครับรวมไปถึงข้อมูลของคาซากิชิโร่ด้วย บอกเลยนะครับผมว่าพี่ชายคนนี้เป็นพี่ชายที่รักน้องสาวมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเนี่ยก็เพื่อน้องสาวของเขาคาซากิยูอิเพียงผู้เดียวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ทุ่มเทเพื่อน้องสาวอย่างมากเลยนะครับผมหลายคนก็คงชื่นชอบตัวนี้นะฮะเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเกรียนเลยนะครับแม้แต่ร่างเซอร์ไวของทั้งไนท์และริวคิเนี่ยยังไม่สามารถทำอะไร Kamen Rider Odin ได้เลยนะครับถ้าตอนสุดท้ายคาซากิชิโร่มันไม่เกิดอาการคลั่งเนี่ยผมว่าไนท์ก็คงตายไปแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าสู้โอดินไม่ได้เลย และก่อนจากกันไปนะครับผมช่วยกันบอกเหตุผลหน่อยนะครับว่าเพราะอะไรคุณถึงชอบ Kamen Rider Odin หรือว่าคาซากิชิโร่เราเนี่ยอยากฟังความคิดเห็นของคุณนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับบอกเลยว่าคอนเทนต์ริวคีเรายังไม่จบนะครับผมยังมีคอนเทนต์ริวคีออกมาใหม่เรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามดูแน่นอนโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ